สวัสดีค่ะ ครัวพี่ขาว ชาแนล วันนี้เราจะมาทำเมนูต้มจี๊ดจ๊าดแหนมหมูกันนะคะ เรามาดูวัสดุกันค่ะ เราใช้แหนมนะคะที่เหลือจากคลิปก่อนนะคะ ที่ทำผัดสามรสแหนมหมูกับถั่วฝักยาวค่ะ แหนมที่เหลือก็ยังเป็นชิ้นเป็นชิ้นอยู่นะคะ แกะแกะไว้แล้วนะคะ เรามาดูวัสดุก็มีตะไคร้นะคะ ตะไคร้เราก็หั่นเฉลียงหรือว่าทุบก็ได้นะคะ แล้วก็มีหัวหอม ทุบ กระเทียมทุบ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกเป็นใบเล็กๆนะคะ มะเขือเทศนิดหน่อยค่ะ หั่นเป็นเสี้ยวๆนะคะ เราก็ตั้งเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ข่าค่ะ ข่าหั่นเป็นแว่นๆนะคะ พริกแห้งคั่วป่นค่ะ พริกสดนะคะ พริกสดเป็นพริก มันแห้งสักหน่อยนะคะ ที่เหลือใช้ต้นหอมผักชีหั่นเป็นท่อนๆนะคะ แล้วเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ รอน้ำใส่หม้อนะคะ ตั้งพอร้อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ตะไคร้ไปลงไปได้เลยนะคะ มันจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ ใส่ไปเยอะๆหน่อย ใส่ข่าไปค่ะหัวหอมกระเทียมก็ใส่ไปลงไปเลยได้เลยนะคะ เราก็ใส่แหนมหมูตามไปเลยค่ะ ในแหนมหมูนี้จะมีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ เราจะต้มให้น้ำมันเปรี้ยวออกจากแหนมหมูก่อนนะคะ แล้วเราจะเติมเครื่องเครื่องปรุงลงไปนะคะ เราจะได้รู้ว่ารสชาติเราจะต้องเติมอะไรอีกนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกป่นไปได้เลยค่ะ พริกป่นเราจะใส่ปริมาณมากน้อยแล้วแต่เพื่อนนะคะ ถ้าเพื่อนชอบเผ็ดมากก็เพื่อนก็ใส่มากได้เลยนะคะ ที่เราใส่ทั้งสองอย่างเพราะว่าพริกป่นมันจะมีความหอม แล้วคั่วแล้วมันก็มีความหอมออกมานะคะ เราก็ผสมพริกแห้งพริกสดป่น ตำหยาบๆสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อรสชาติมันจะได้จี๊ดจ๊าด แซ่บนะคะ ถ้าเพื่อนชอบเผ็ดมากเพื่อนก็ใส่มากไปได้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะ เราก็ชิมดูนะคะ ในแหนมหมูมันจะมีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ถ้าน้ำในน้ำมันออกความเปรี้ยวมาแล้วเปรี้ยวเยอะเราก็ไม่ต้องเติมน้ำมะนาวนะคะ แต่ถ้าเปรี้ยว ได้ที่แล้วเราก็เติมแค่น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ รสดีหรือผงชูรสนิดหน่อยนะคะ ปรุงตามใจชอบได้เลยค่ะ มะเขือเทศเราก็ใส่ลงไปนะคะ แหนมหมูนะคะ แหนมหมูชิ้นนี้นะคะ บางทีเราก็เบื่อ เบื่อหมูปกติ เนื้อหมูไม่รู้จะทำอะไร เราก็มาดัดแปลงเป็น แหนมหมู เราก็ทำอาหารได้หลายอย่างนะคะ เป็นแกงต้มผัด หรือทอดเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ ต้มจี๊ดจ๊าดนี้จะทำเป็น กินกับข้าวหรือว่าเป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะ ชิมดูปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้าเราชิมแล้วนะคะ รสชาติ ไม่ได้ที่เราก็เติมไม่ได้เลยค่ะ เราก็เติมน้ำปลา เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนเนื้อหมูนุ่มนะคะ แล้วก็เติมรสดี น้ำตาลค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้แค่นี้นะคะ แล้วเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เราปรุงรสได้ที่แล้วแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตั้งไฟจนเดือดสุกได้ที่ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ วันนี้แค่นี้นะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ